เว้ยเพลงมันเดือดจังอะ ยอยอ โอ้เย่โอ้เย่ ไม่กินต้มไก่ ผมไม่กินต้มไก่ผมไม่กินต้มไก่ผมไม่กินต้มไก่แล้วผมก็ไม่กินต้มไก่ผมจะกินต้มไก่ผมไม่กินต้มไก่วันนี้ผมบอกยายว่าผมจะไม่กินต้มไก่ต้มไก่มันไม่เคยอร่อยผมไม่เคยจะชอบต้มไก่ยายก็ทำมันอยู่ได้ผมเบื่อต้มไก่โยผมเบื่อต้มไก่ต้มไก่มันไม่เคยจะดีแย่ต้มไก่มันไม่มีอะไรดีผมอยากจะกินข้าวโพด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 แย่ บอกยายหนูจะกินข้าวโพดแต่ยายเขาก็ทำต้มไก่ทำ อะไรอยู่ได้ผมไม่กินต้มไก่ผมจะกินข้าวโพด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 เท่านั้นแต่ยายอยากให้ต้มไก่ต้มไก่มันอร่อยตรงไหนผมมองมันอยู่ได้ต้มไก่ไม่อร่อย อะไรวะเนี่ย ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดเยี่ย เอาล่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงข้าวโพดข้าวโพดของผมมันอร่อยมากจริงๆข้าวโพดของยายที่ยายผมทำทุกวันผมกินมันทุกวันทำให้ผมโตขึ้นมาแข็งแรงกันทำจะมาจำมาจังจังร้องไม่ได้คิดไม่ออกว่าต้องร้องอะไรอีกเฮ้องงงงงงงน้องเชงงอะเปลี่ยนเพลง Drop the beat yeah yeah ต้มไก่ต้มไก่ผมไม่ชอบกินต้มไก่ต้มไก่ยายก็ทำอยู่ได้ต้มไก่ต้มไก่ต้มหมูต้มอะไรต้มหมาก็ได้แต่ผมไม่เอาต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่กินอยู่ได้ต้มไก่ต้มไก่ผมไม่กินต้มไก่ต้มไก่ผมอยากกินข้าวโพดไงข้าวโพดข้าวโพดไง ข้าวโพด ยายอยากกินข้าวโพดกินอีกแล้วเหรอกินอยู่ได้ไม่เบื่อบ้างไงไม่เบื่อไม่เบื่อยายทำอร่อย ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวทำต้มไก่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำข้าวโพดให้แล้วกันเนาะ อ้าวยายทำไมทำเงี้ย